โอ้โหน้ำมิดรอบเลยครับโอ้ย บาด เห็นแวบๆครับปลาช่อนอ่ะตัวโคตรใหญ่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ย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  แม่งกระทุ้งทีรอบพับเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็สุดจัดครับรอบนี้ โอ้โห เดี๋ยว ต้องประคองไว้ครับ ต้องประคองไว้ โอ้โหปลาช่อนไซส์ โคตรใหญ่อะครับ เนี่ย โอ้โห ไซส์บักเอฟเลยครับ เนี่ยดุกนาเลย ไซส์สวยๆแล้วครับ เนี่ยสลิดด้วย สลิดนี่มีแต่ไซส์ มีแต่ไซส์ใหญ่เลยไซส์เล็กไม่มีเลย นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับ มากู้ลอบครับ ดักลอบไว้ในท่อนี้เมื่อวานครับ โอ้ยนั่น ปลาว่ายหนีไป นี่นี่นี่ ในรอบมีขยับ เห็นปากแวบๆเหมือนเต่า <laughs> มาดูหน่อยซิ นี่ครับลูกนี้ลูกใหญ่ครับ ลอบลูกใหญ่ โอ้ยงู แม่ มีงูด้วยเว้ย ปลายังไม่เห็นดิ้นนะ งูรีบมาต้อนรับก่อนเลย สลิดด้วยครับสลิดก็เยอะ ไอ้เหี้ยตกใจ ปลาช่อนกระทุ้งครับ โอ้ยตกใจ เกือบหงายท้องเลยแม่ง มานี่มีงูด้วยครับ ไอช่อนครับโดดเมื่อกี้ โอ้ยปลาดุกนาแล้วก็ปลาช่อน เต่าสอง ปลาดุกสอง ไอช่อนหนึ่งสลิดหนึ่ง งูหนึ่ง โอ้ย ปลาช่อนกระทุ้ง นึกว่างูพุ่งใส่เมื่อกี้แม่งตกใจเกือบหงายท้องเลย เนี่ยงูอะไรเนี่ย ตัวใหญ่ครับ มันอ้วนเลยงูงูแบบนี้เขาเรียกงูอะไรไม่รู้ เจอทุกวันครับ มาเออมา ไป โอ้ยยิ่งไม่ชอบงูอยู่ เก็บปลาก่อนครับ จับปลาช่อนก่อน โอ้ช่อนหัวจะ โตหน่อยครับปลาผอมครับช่วงนี้นี่ เจ็ดขีดแปดขีดนะครับหัวในไซส์โลเลยล่ะ แต่ปลามันผอมครับ ปลาผอมไปหน่อย ดุกนาครับ นี่ปลาดุกนา เจ๋วเลยครับ ดุกนาสองครับ นี่ ปลาดุกนาครับ แล้วก็เต่า เต่าอะไรวะเนี่ย เต่าเยอะมากครับเจอทุกวัน ไม่รู้จักเต่าอะไรบ้าง นี่ สองตัวครับ บางบางตัวก็ มันปิดกระดองมันได้บางตัวก็ปิดไม่ได้เนี่ยหดหัวไม่ได้แบบนี้ กัดครับ เอามือไปแหย่นี่กัดเลยล่ะ เฮ้ย ปล่อยน้องเต่าก่อนครับ ปล่อยน้องเต่าก่อน ไปเลย ไม่ต้องมาเข้าอีกนะ ฝั่งนี้ก็น่าดักว่ะ ก็สลิดครับสลิดตัวนี้ไซส์ยังไม่ใหญ่เลยผมปล่อยไปก่อน นี่ครับสลิดตัวนี้ยังไซส์ยังไม่ค่อยโต ปล่อยสลิดไปครับไป ปล่อยให้มันโตก่อน นี่ผลงานรอบลูกแรกครับ ลูกนี้เพิ่งจะสั่งมา ของมาถึงก็เอามาดักเลยครับเนี่ย ของมาถึงเมื่อสองวันที่แล้ว ความกว้างครับจากนี้จากฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้ ห้าสิบครับห้าสิบเซน ส่วนความยาวนี่ก็เก้าสิบ ห้าสิบคูณเก้าสิบอะ ดักไว้ในรูท่อ แต่ก็ยังดูเล็กอยู่นะ ถ้าดักในรูท่อยังดูเล็กอยู่ครับแต่ถ้าดักตามร่องตามคลองเล็กๆก็ กำลังดีเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดักไว้ต่อครับ ลูกนี้เป็นยังไงเฮ้ย นี่ มีครับมีครับมีครับ ปลาดุกนาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหัวแล้วปลาดุกนาครับ นี่ไอ้ดุกนาครับ ตรงนี้เป็นเป็นโอ้ยสลิดก็มีครับ เห็นหางเลย ตรงนี้มันเป็นปากท่อครับ น้ำจะไหลมาจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาครับ ปลาส่วนมากมันจะสวนมาจาก จากฝั่งขวาครับมันจะขึ้นไปตามน้ำอย่างเงี้ยครับ ยัดไว้ตรงนี้พอดีเลย มาครับลองยกดูครับ ดิ้นละดิ้นละ โอ้ย เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย รอบที่เอากระชังปลามา ประกบกันนะครับครับนู่นโดดละ โดดละโดดละโดดละโดดแล้วโดดแล้ว มาอีกแล้วโอ้โห ออกออกออกเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดุกนาไอ้ดุกนา ดุกนา โดดออกงามา โอ้โห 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 ป้าสุดยอดว่ะ ปลาดุกนาก็เยอะครับ แต่ส่วนมากปลาช่อนกระสงไซส์ไม่ค่อยใหญ่พวกนี้ผมจะปล่อยครับ จะเน้นเก็บปลาสลิดกับปลาดุกครับ นี่ ปลาดุกครับมันแน่นเกินแล้วมันโดดออกงามา โอเคครับ โอ้โห ลูกนี้ เกือบเกือบสิบโลครับลูกเดียวนี่ ความยาวรอบประมาณแขนนึงครับ โอ้โหตรงนี้แม่ง เดี๋ยวเน้นเก็บปลาดุกก่อนครับ ปลาดุกนาครับ เนี่ย ปีนี้ปลาเยอะมากมาจากไหนไม่รู้ เนี่ยดุกนาเลย ไซส์สวยๆแล้วครับ เนี่ยสลิดด้วย สลิดนี่มีแต่ไซส์ มีแต่ไซส์ใหญ่เลยไซส์เล็กไม่มีเลย นี่ สลิดมีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับนี่ ส่วนมากปลาช่อนไซส์ไม่ค่อยโตครับ ไซส์สามขีดสี่ขีดสองสามขีดเนี่ยครับเยอะ เดี๋ยวจะปล่อยปลาช่อนกระสง เนี่ย สลิดตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวจะคัด คัดปลาดุกออกมาก่อน ส่วนมากปลาจะออกมาจากตามร่องสวนนะครับ เพราะว่าคน ทางนี้ เขาไม่ค่อยกินกันปลาน้ำจืด ส่วนมากเขาจะกินปลาทะเลกันนะครับเนี่ย คนทางนี้ไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดกันครับจะกินแต่ปลาน้ำเค็มปลาทะเลครับ เขาบอกว่าปลาน้ำจืดมันจะเหม็นโคลน <laughs> เนี่ย ดุกนานี่โอ้โห ไซส์สวยๆทั้งนั้นนะ ยังมีอีกตัวนึงนี่ ดุกนาครับ แล้วก็สลิดครับนี่ สลิดครับ สวยๆ ผมชอบสลิดชอบ ชอบเก็บสลิดอ่ะ นี่สลิดตัวนี้ก็ใหญ่ครับดู นี่ใหญ่ครับตัวนี้ก็ สลิดครับ โอ้ปลาช่อนกระสงไซส์ กระป๋องกาแฟทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเป็นสิบอะ เดี๋ยวจะเอาสลิดสองตัวนี้ไปปล่อยก่อน นี่ครับ ไซส์ยังไม่ค่อยโตโอ้โหสลิดสลิด โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนี่เนี่ยหลบใต้ผักน่ะไป ไปหาพวกไป เอาเข้ามาในท่ออีก เดี๋ยวเรามาเข้ารอบอีก โอ้ย กระสงครับกระสงนี่ กระสงปลาช่อน ปลาช่อนรุ่นๆครับ ไซส์แต่เดียวนี่เหมาะเลย ไซส์พวกนี้จะปล่อยให้มันโตก่อนครับ นี่ นี่พวกนี้ ดูครับ นี่ เมื่อก่อนอ่ะช่วงนะช่วง หน้าแล้งอ่ะผมจะเก็บหมดเลยไซส์เงี้ยไซส์กระป๋องกาแฟขึ้นอ่ะจะเก็บ แต่เดี๋ยวนี้ปลามันเยอะครับ เดี๋ยวนี้ปลาเข้ารอบเยอะปล่อยไปให้มันโตก่อนโอ้สลิดออกมาอีกแล้วอ๋ออ๋อไปไปไป เนี่ยกระสงครับ ปลากระสงครับ จะปล่อยครับพวกนี้ ปล่อยคืนให้หมด ไปเอาเอาเอาดิ้นดิ้นดิ้นอ่ะไป น้องกระสง โอ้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  คาไว้ตรงนั้นไม่ใช่เอาเอาไปได้ไปได้ ปล่อยไปละ ดูผลงานรอบสองลูกครับ โหประมาณสามสี่โลอะ เก็บครึ่งต่อครึ่งครับ เก็บครึ่งหนึ่งปล่อยครึ่งหนึ่งปล่อยมากกว่าเก็บอีกอะ แต่เน้นเก็บปลาดุกกับสลิดครับ ปลาดุกนาก็ เป็นสิบแล้วตอนเนี้ย ผลงานรอบสองลูกครับ โอเคครับเราจะไปดูลูกข้างในต่อแล้วก็ จะรีบดักลูกนี้ไว้ เดี๋ยวเอานี้ไปปล่อยด้วย เนี่ยครับ ยกขึ้นมาในรอบโค้งรอบเบี้ยวหมดเลย มันเป็นรอบ ผมเอากระชังปลาสองอันมาประกบกันนะครับ เนี่ย งาเข้าครับ ทำงาเข้าสองทางครับ ปลาน่าจะออกไปเยอะแหละ ทำทางเข้าสองทางแบบนี้ครับ ปลามันก็น่าจะออกไปเยอะครับเพราะว่างาอีกฝั่งมัน ห่างอะ งามันออกห่าง ขี้เกียจแต่งขี้เกียจซ่อมมัน ฝั่งเนี้ยงาจะห่างเนี่ย น่าจะออกไปเยอะ โอเคครับเดี๋ยวดักไว้ต่อครับ ดักตรงนั้นนะครับ โอ้โหน้ำเยอะมาก ลูกนี้ก็เกือบจะ หรือว่าท่วมไปแล้ววะ โอ้โห ดู เดินข้ามคลองน้ำถึงคอ รู้สึกว่าผมเอาขวดใส่ไว้อยู่นะลองลูกนี้ โอ้โหน้ำมิดรอบเลยครับโอ้ย บาด เห็นแวบๆครับปลาช่อนอ่ะตัวโคตรใหญ่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ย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  แม่งกระทุ้งทีรอบพับเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ก็สุดจัดครับรอบนี้ โอ้โห เดี๋ยว ต้องประคองครับ ต้องประคองไว้ครับ ต้องประคองไว้ โอ้โหปลาช่อนไซส์ โคตรใหญ่อะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหโอ้ยเฮ้ย โคตรตื่นเต้นเลยเฮียแรง กระทุ้งรอบแทบขาดอะ ตุบเลอเลย ตุบเลอเลยโอ้โห โอ้โหสุดจัดจริงๆว่ะ โอ้โห ดู ดูมือผมกับหัวปลาช่อนตัวเนี้ย โอ้โหสุดสุดยอด วิกวิกเลยครับ อันนี้ต้องมีประมาณโลครับโลโลหนึ่งประมาณเนี้ย เนี่ยไซส์เดียวกันเลยสามตัวนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ไซส์เดียวกันเลยไซส์โลครับ แต่ตัวนี้น่าจะประมาณโลสามโลสี่ครับ สุดจัดจริงๆวันนี้ ปลาโคตรเยอะเลย โอ้โห เมื่อวาน เมื่อวานก็หลังนี้แหละผมดักดักไว้ตรงข้างหูกระต่ายตรงตรงนั้นนะประตูน้ำครับ ปลามันน่าจะเข้าแล้วก็ กระทุ้งชนช่วงเนี้ยขาดเป็นรูเลย ปลาออกหมดครับเมื่อวานไม่ได้สักตัว ผมก็เลยย้าย ย้ายมาไว้ข้างๆเนี่ย โอ้โห ไซส์บักเอฟเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ดู เกือบแขนน่ะ เกือบเกือบแขนน่ะ ประมาณโลสามโลสี่ครับตัวเนี้ย อ้วนสมบูรณ์ครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ใหญ่ เนี่ย ตาโบข้างนะครับเนี่ย ลูกตาไม่มีเลย โห เก็บก่อน เนี่ยไซส์นี่หกเจ็ดขีดนั่นแหละ ไซส์ไม่เล็กเลยเนี่ย กระสงไซส์ใหญ่ครับ ไอช่อนป๊อกไม่มีสักตัวเลยวันนี้ โอ้ย ปลาช่อนป๊อกไม่มีสักตัวครับ กระสงนี่ก็ดูไซส์เป็นโลอ่ะ เนี่ย ไซส์แขนนะครับ อ้วนๆเลย โอ้โห เมื่อกี้ก็ปล่อยกระสงไปเป็นสิบครับ เนี่ยสลิดครับ สลิดสวยๆทั้งนั้น สลิดสวยๆทั้งนั้น นี่สลิดครับ เนี่ย อ้วนๆนะครับไซส์ประมาณห้าหกขีดครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะปล่อยครับ จะปล่อยขึ้นไป นี่ปลาตะกับเดี๋ยวจะไปปล่อยครับ อันนี้ปลาช่อนไซส์หก ไอช่อนตัวนี้ก็อ้วนครับไซส์ประมาณ แปดขีดเก้าขีดนะครับ ดู อ้วนๆเลย เก็บบ้างปล่อยบ้างครับ สลิดครับ ปลาสลิด เก็บสลิด สลิดเยอะครับ ปลาสลิดเยอะมาก เก็บปลาสลิด นี่ครับ กระสง เมื่อกี้เก็บติดกล่องมาเดี๋ยวจะปล่อยขึ้นให้หมดแล้วนะโอ้ย เพิ่งไปสิ เนี่ย ตรงนี้ครับจะปล่อยขึ้นให้หมดแล้วครับ ดินไม่หยุดด้วย ใจเย็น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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดินไม่หยุดเลยไป รีบปล่อยปลาก่อน อืม นี่ รีบปล่อยครับเดี๋ยวปลาช้ำแต่ปลาเข้ารอบมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก เนี่ย ไอตัวนี้ที่เก็บมาลูกแรกครับ เก็บมาหลังแรก เดี๋ยวจะปล่อยครับ ได้เยอะก็ปล่อยขึ้นครับ อ่ะ ไปแล้วครับปล่อยไปสี่ห้าตัว ไปแล้วครับปล่อยไปเมื่อกี้ก็ไซส์ใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟ โอเคครับ เข้าเยอะก็ปล่อยขึ้นบ้างครับ นี่ อันนี้ ปลาสลิดกับ ปลาดุกนาครับปลาดุกนาประมาณสิบ ประมาณสิบตัว เก้าตัวสิบตัวเนี่ยครับแล้วก็ปลาปลาสลิดประมาณสองสามโลครับ สลิดนี่ก็คัดเอาแต่ไซส์ที่ว่า ไซส์ใหญ่ครับ เนี่ย คัดเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย ดุกนาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ปลาดุกนาประมาณเก้าตัวสิบตัวครับเนี่ยปลาดุกนาเยอะ นี่ครับ ส่วน ไอ้สวิงนี้ปลาช่อนครับ ปลาช่อนวันนี้โอ้โหมันไม่ได้ไซส์ big ๆอะครับเนี่ย ตัวนี้ประมาณโลสามโลสี่ครับเนี่ยตัวใหญ่ อ้วนสมบูรณ์นะครับ พวกนี้ก็ไซส์โลทั้งนั้นเลยเนี่ยไซส์โลน่าจะประมาณ ไซส์โล สามตัว เนี่ยอ้วนสมบูรณ์นะครับ ไซส์โลสามตัวแล้วก็ตัวนี้ประมาณโลสามโลสี่ครับ โอ้โหประมาณ หกเจ็ดโลครับ โอ้โห ประมาณหกเจ็ดโลครับแค่ในสวิงเนี่ยรวมปลาช่อนกับกระสงตัวหนึ่งปลาช่อนหกตัว เนี่ยครับไซส์โลทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกเนี้ยไซส์โล แต่มีตัวนี้จะใหญ่หน่อยประมาณโลสามโลสี่ครับเนี่ยไซส์โลแต่ปลากระสงตัวนี้ก็ไซส์ ไซส์แขนนะครับเกือบเกือบโลเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ผลงานรอบ น่าจะที่เก็บมาน่าจะรอบ รอบสี่ลูกเองครับที่เก็บปลานะ นี่ครับ ส่วนอันนี้ลูกเล็กครับ สองลูกนี้ลูกเล็ก ลูกนี้มาดูเมื่อกี้ปลาไม่เข้าครับเอาขวดน้ำใส่ไว้ ขวดน้ำมันดันรอบอีกฝั่ง งาชี้ฟ้าแบบนี้เลยเอาหัวปักลง ปลาไม่เข้า ส่วนลูกนี้ก็ เข้าไอช่อนป๊อกตัวเดียวครับ นี่พอเก็บปล่อยไปแล้ว เนี่ยลูกเล็กครับ ที่ได้ผลงานเมื่อกี้ ที่ได้ปลาช่อนใหญ่ชุดเนี้ยครับมันเป็นรอบ รอบลูกใหญ่ครับ ห้าสิบคูณ ห้าสิบคูณเก้าสิบครับ ลูกเล็กสองลูกนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่เซนนะแต่ลูกไม่ใหญ่ครับลูก เนี่ย เดี๋ยวจะคืบให้ดูนะ คืบกว่าๆลูกไม่ใหญ่ครับเหมาะเอาไว้วางตามรางตามร่องเล็กๆครับ นี่ครับแต่ก็ได้ปลาไปเยอะครับ พกพาง่ายครับรอบแบบนี้มันพับได้ครับนี่ครับ เราพับลง พับลงแบบนี้ นี่ครับ พับแล้วก็มันจะมี มีที่ล็อกอยู่ โอเคครับจะขอปิดคลิปก่อนครับก็เดี๋ยวจะไป เอาสองลูกเนี่ยครับไปหาที่ดักก่อน ดักตามคลองไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้น้ำเยอะครับน้ำขึ้นมาเยอะมากเลยเมื่อวานผมดักไว้ น้ำจะถึงประมาณนี้ครับจะปล่อยจะเผื่อไว้ให้ปลาขึ้นจิบน้ำให้ปลาขึ้นหายใจอยู่แต่วันนี้พอมาดูโอ้โห มิดรอบเลยครับ น้ำเยอะ น้ำเยอะขึ้นทุกวันเลย ฝนตกครับช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะ น้ำก็ขึ้นมาเยอะ ครับ จะขอปิดคลิปก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ วันนี้ก็โอ้โห รวมผลงานก็ตามที่เห็นเลยครับนี่ครับ ปลาช่อนวันนี้คัดแต่ไซส์ คัดแต่ไซส์โลครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ